เราไปติดตามชมข่าวต่อไปค่ะ เป็นข่าวของการจัดการเรียนการสอนเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ AEC ของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลแม่ลาน้อยค่ะ ได้มีการเน้นด้านภาษาอังกฤษเป็นพิเศษนะคะ โดยมีนายสุพจน์วันวินิตรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลแม่ลาน้อยก็ได้เปิดเผยค่ะว่า ปัจจุบันการศึกษาจะเน้นการเรียนการสอนด้านภาษามากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาสากลที่ทุกมุมโลกจะต้องเรียนรู้ เพราะสามารถใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางในการสื่อสารกันได้ทั่วโลก เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนด้านภาษาอังกฤษจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเรียนการสอนในปัจจุบันนี้ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลแม่ลาน้อยจึงได้มีการเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยการมุ่งเน้นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษให้นักเรียนเป็นพิเศษค่ะ โดยมีการจัดสาระเพิ่มเติมในเรื่องของภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยเน้นการเพิ่มชั่วโมงการเรียนการสอน ซึ่งจะทำให้นักเรียนได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น นอกจากนี้ทางโรงเรียนก็มีการสรรหาครูผู้ชำนาญภาษาอังกฤษ เพราะหากนักเรียนได้เรียนรู้ภาษากับผู้ที่ชำนาญ จะทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างดีและรวดเร็ว ประการสำคัญอีกประการหนึ่ง คือการจัดหาสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย และสามารถดึงดูดความสนใจให้กับผู้เรียนในการที่จะสนใจการเรียนมากขึ้น และครูผู้สอนแต่ละคนต้องผลิตนวัตกรรมทางการเรียนการสอนที่สามารถหวังผลให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะให้เด็กได้พัฒนาด้านการเรียนได้อย่างรวดเร็ว ประการสุดท้าย คือการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมอยู่ตลอดเวลา เช่นกิจกรรม English Camp การนำนักเรียนไปฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการที่ให้บริการชาวต่างประเทศ ที่มีการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารด้านบริการ เพื่อให้นักเรียนเข้าไปฝึกในช่วงปิดภาคเรียน ต่างๆ เหล่านี้เป็นการเรียนการสอนด้านภาษาอังกฤษที่ทางโรงเรียนอนุบาลเทศบาลแม่ลาน้อย ได้มุ่งเน้นให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ ด้านภาษาอังกฤษให้ได้มากที่สุด เพื่อว่าภายหลังที่จบการศึกษาไปแล้ว จะสามารถนำความรู้ด้านภาษาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดี ค่ะช่วงนี้เราไปชมบทสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการโรงเรียนรวมถึงครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษของโรงเรียนเทศบาลตำบลแม่ลาน้อยค่ะ
นะครับ ปัจจุบันนี้เราเห็นไปทั่วเลยว่าทุกสถาบันการศึกษาทุกหน่วยงาน ภาษาอังกฤษจะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการส่งเสริม นะครับ เนื่องจากทุกหน่วยงานทุกสถานศึกษานะให้ความสำคัญในเรื่องของการเตรียมพร้อมที่เข้าสู่ AEC ภาษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าภาษาเนี่ย เป็นตัวกลางที่จะทำให้ทุกคนทุกชาติได้ พูดคุยกันเข้าใจกันได้ง่ายนะครับ แล้วก็เชื่อมสัมพันธ์กันได้ง่ายนะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมภาษาในโรงเรียนอนุบาลเทศบาลแม่ลาน้อยเนี่ย ทางคณะบริหารก็ได้วาง กลยุทธ์แผนงานไว้ อยู่ด้วยกันในประการแรกก็คือในเรื่องของการ ที่จะ จัดสาระเพิ่มเติมในเรื่องของภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยจุดที่เราเน้น ที่สุดก็คือการเพิ่มชั่วโมง คือพยายามเพิ่มชั่วโมงให้มากขึ้นให้นักเรียนได้สัมผัสกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษได้มากขึ้นนะครับคือเพิ่มโครงสร้างเวลาให้เยอะขึ้นกว่าปกตินะครับ แล้วก็ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่2ก็คือในเรื่องของการสรรหา ครูผู้ชำนาญในด้านภาษาอังกฤษ นะ โดยเฉพาะในการสรรหาครูต่างประเทศครูเจ้าของภาษานะครับเพราะว่าเราเห็นความสำคัญตรงที่ว่า ถ้าเด็กได้สัมผัสกับ ผู้ที่เป็นเจ้าของภาษาโดยตรงเนี่ยไม่ว่าจะสำเนียงการใช้วลีต่างๆธรรมชาติของภาษาเด็กก็จะได้เรียนรู้ได้สัมผัสโดยตรงนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดหาสื่อ